เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
อรอนงค์สิริวชิระผักตอนที่เก้า
เรื่องราวของออนอนงว่าที่คุณหญิงคนต่อไปนั้นชักจะยาวไปซะแล้วเพราะรูปแม่งเยอะเหลือเกินจนกูไม่รู้จะเล่ายังไงให้จบ ตอนนี้ตัดฉากเข้าเรื่องการฝึกพลอาสาเลยละกัน ส่วนเรื่องขายประกันให้ไปฟังตอนที่แล้ว ส่วนเรื่องมีผัวมีแฟนหรือเดินทางไปต่างประเทศจากการทำยอดขายได้ยอดเยี่ยมนั้นกูข้ามเลยละกันว่าไปมีผัวมีแฟนฝรั่งหรือมีสามีหรือเปล่า เพราะกูเห็นแค่แหวนนิ้วนางกูไม่ฟันธงเรื่องพรหมจรรย์ พวกมึงจะมโนอะไรต่อก็เรื่องของมึงนะ เอาเข้าเรื่องการฝึกทหาร ออนอนงต้องจำใจตัดผม เพราะทรงผมทหารหญิงหน่วยนี้ต้องสั้นซอย แบบนายหญิงของหน่วยหรือเมียน้อยท่านประธานเมียที่ไม่มีแม้วันแต่งงานให้อวดชาวโลก ต้องเดินตามหลังแบบเจียมเนื้อเจียมตัว ไม่งั้นจะโดนข้อหาผิดราชสวัสดิ์รอบสอง หากโดนคราวนี้ก็ไม่ต้องผุดได้เกิดกันเลย เพราะทีมเมียหลวงรอยันลงหลุมทุกวินาที นี่อาจเป็นเหตุให้นายหญิงของน้องนง ต้องการกองทัพส่วนตัวเอาไว้รองมือรองตีน เรียกง่ายๆว่าเป็นขี้ข้านั่นล่ะกูเรียนน้อยภาษาชนชั้นสูงมันไม่เข้าปาก เอาภาษาละครสองทุ่มแทนละกัน ออนอนงได้เลือกหนทางนี้แล้ว ก็ต้องโบกมือบายบายผมยาวแสนรัก ลาก่อนนะผมของนง จากนี้ไป นงจะเข้าวงการผมปลอมแทน เรื่องผมปลอมนี้ ถ้าทางนงจะมีสะสมไว้หลายโหล จนกูนึกว่านี่นางเอกลิเกหรือเปล่าวะ ทำไมแม่งเปลี่ยนทรงผมไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่หัวกบาลของแท้นั้นเป็นผมซอยเห็นหู คืองี้นะมึง ถ้าหากมีจิตใจเป็นทอมบอย แบบคุณหญิงเบลผัวเก่าครูแป้งคนสวย ก็คงไม่หมกมุ่นเรื่องผมยาวผมสั้นหรอก เบลไว้ผมซอยมาแต่เด็กนุ่งกางเกงไปโรงเรียน ชอบให้คนชมว่าหล่อมากเท่มาก ตอนนี้ก็นำความเสื่อมเสียมาสู่สถาบันทอมแห่งชาติเรียบร้อยแล้ว ด้วยการรับตำแหน่งคุณหญิง กูอยากเรียกคุณชาย ก็กลัวโดนข้างบ้านเตะปาก กูเถียงอีป้าเสื้อเหลืองข้างบ้านว่าแม่งเป็นทอม อีป้าก็ไม่สนใจลุกไปกราบทีวีต่อ อีฮวก มดชด หม่อมดิวช่วยด้วย กูจะอกแตกตาย กูจะไม่ยอมเห็นภาพพวกนี้คนเดียวอีกต่อไปแล้ว เอากลับมาที่น้องนงคนสวย ฝึกหนักจนหน้าดำ ทั้งท่าอาวุธการฝึกโดดร่ม ระเบียบทหารการใส่เครื่องแบบ การทำความเคารพผู้บังคับบัญชา และการดูแลหมาการเก็บขี้หมาเวลาพาเดินเล่น ก็เมืองนอกเขาไม่ให้หมาขี้นะจ๊ะ เขามีถังขยะสำหรับขี้หมาโดยเฉพาะ แจกถุงเก็บขี้หมาฟรีมึงแค่ดึงถุงออกมาแล้วก็สวมใส่มือ จากนั้นก็หยิบเก็บขี้หมาไปทิ้งลงถัง ไงละมึง ไม่ได้เป็นองครักษ์แค่ท่านประธานและเมียน้อยนะจ๊ะ ต้องเก็บขี้หมาด้วย พอเพื่อนๆของนงได้เห็นรูปนงหน้าดำ ก็คิดว่าใครวะ นงต้องแก้ตัวว่านี่นงเองไปเป็นทหาร เพื่อนก็งงอีกไหนว่าขายประกันชีวิต เอ ไอ เอ สร้างความตกตะลึงให้แก่วงการ เอ ไอ เอ เป็นอย่างมาก จะมีแค่เพื่อนรักที่รู้เรื่องนงทุกซอกทุกมุม ที่เข้าใจและคอยให้กำลังใจ ดำจากแดดนั้นไม่นานก็หาย ได้ความขาวใสแบบที่แม่ให้มาแต่กำเนิดกลับมาแทน หน้าเป็นสิวเป็นหนองมีร่องรอยยังไง พอมีเงินก็ไปยิงเลเซอร์ทาวิตามินซีวิตามินอี สารพัดครีมดีๆทั้งจากเมืองนอกและเมืองไทย ที่ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวให้มีออร่าเปล่งประกายอีกครั้ง บวกกับความช่ำชองด้านการตกแต่งภาพถ่าย ภาพที่นงโพสต์ลงโซเชียลในระยะหลัง จึงงามต้องตาต้องตีน เอ๋ย งามต้องตาต้องใจ สร้างความซาบซึ้งแก่พสกนิกรเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งภาพปั่นจักรยานเคียงคู่ท่านประธาน ที่เฟซคนไทย ยู เค ออกมาให้ข้อมูล ก็ยิ่งดูแจ่มจรัสประภัสสรยิ่งนัก เรามาดูความขาวปังปัวยั่วสวาทกันดีกว่าว่าจะแซ่บแค่ไหน
Disco.
ไงมึง ใครหำแข็งใครหำหด ใครอยากไปอ้วก มึงไปทำธุระตามสบายเลย กดหยุดคลิปไว้ก่อนก็ได้ ถือซะว่าผีหลอก อโหสิให้กูด้วย เงินเดือนแม่งก็สามหมื่นแล้วนะจ๊ะ เสียภาษีให้ตรงเวลาด้วย อีสลิมอย่าหาว่ากูตัดต่อนะมึง นี่ของจริงถ้ากูโกหกให้พ่อมึงตายในสามวันเลยเอาไหม สาวๆเขาตั้งใจถ่ายรูปโพสต์ให้พวกกูเสียภาษีส่งเงินเดือนให้ทุกนางได้สุขสบายต่อ ใน เอ็ม วี นี้มีออนอนงและลูกตาล มีสองสาวนะจะเอามายำรวมกันเลย ลูกตาลเป็นใคร ก็ตัวละครใหม่นะจ๊ะ ถ่ายรูปลงโซเชียลแบบนี้เลยจ้า พลทหารที่กดติดตาม กุมหำกันเป็นแถวถ้าผัวรู้ผัวไม่ด่าเหรอจะตาล ส่วนการใส่เสื้อสายเดี่ยวถ่ายลงโซเชียลนั้น จะเป็นสันดานส่วนตัว หรืออาจได้รับการเทรนมาจากนายหญิง กูก็นึกไม่ออกว่าทำไมต้องถ่ายภาพแบบนี้ ไม่ใช่แค่นงเท่านั้นนะ ที่ถ่ายภาพวับวับแวมแวมให้เพศผู้สยิมกึ๋ย ยังมีเพื่อนนงที่ติดตามท่านประธานที่ชอบแนวนี้ แบบว่าเห็นร่องอก เห็นหน้าท้อง ผู้สมัครอบต.ที่ชื่อจิ๋มหอมสุด เห็นภาพพวกหล่อนแล้วคงอยากเปลี่ยนชื่อ เอานี่เพื่อนของนง อีฮวก เห็นแล้วกูอยากติดแฮชแท็กว่า มดชด หม่อมดิวช่วยด้วย คลิปหน้ากูจะมามั่วเรื่องมีสาระ ใครเกลียดสาระมึงก็กดหนีไม่ต้องมาฟังนะ จะมาถอดรหัสเรื่องลิงเรื่องคิงคองเรื่องกระบี่ใครชอบรามเกียรติ์มึงก็ตามมาเกรียนกับกูบอกก่อนนะวิชาภาษาไทยกูได้เกรดสามไม่ได้เก่งเลยอาศัยถาม Google แล้วเอามาเล่าต่อแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับออนอนงนะไม่บอกตอนนี้ไปละจะไปดูพศไพวันศึกแล้วร่าเริงเหลือเกินแต่ลับหลังกล้องอาจนอนร้องไห้ก็ได้ส่วนตัวกูยังเศร้าไม่หายเสียดายพระดีๆพระที่กล้ายันอีเวนนี่และอีแก่สุจิน
จบตอนออนอนงค์สิริวชิระผักตอนที่เก้า
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี